หลายคนอาจมีคำถามว่าถ้าพระเจ้ามีจริง ทำไมทุกวันนี้โลกมันถึงเลวร้ายล่ะ ทำไมทุกวันนี้จึงมีสงคราม จึงมีสิ่งที่น่าหวาดกลัวเกิดขึ้นในโลก ประหนึ่งว่า พระเจ้าละทิ้งโลกนี้ไปเสียแล้ว แต่ไบเบิลบอกว่าพระเจ้าเป็นความรัก ไม่เพียงแต่พระเจ้ามีความรักแต่พระเจ้ายังเป็นความรักด้วย และความรักนั้นได้ถูกสะท้อนอยู่ในข้อไบเบิลข้อหนึ่ง ในยอห์นบทที่3ข้อที่16ซึ่งผมอยากจะให้เป็นข้อหลักสำหรับการที่เราจะได้เห็นภาพของคริสต์มาสและชีวิตของตัวเราที่เกี่ยวข้องกับไบเบิลข้อนี้ด้วยเช่นกัน ในข้อไบเบิลสั้นๆข้อนี้เนี่ยมีอยู่3วลีหลักๆและผมอยากให้เราได้เข้าใจเชื่อมโยงกับภาพของคริสต์มาสไปด้วย3วลีหลักๆเป็น3ส่วนด้วยกันครับ วลีแรกก็คือ พระเจ้า ทรงรักโลก พระเจ้ารักโลกใบนี้ รวมถึงรักชีวิตของเรา ใครที่บอกว่าพระเจ้าทิ้งโลกใบนี้ไปแล้ว แต่ถ้าหากเรามองย้อนดูโลกใบนี้มันมีความสลับซับซ้อนและการออกแบบที่เฉพาะเจาะจงแสดงถึงความใส่ใจและความพิถีพิถันอย่างมากเลยทีเดียว ถ้าหากเราดูความเป็นไปของโลกและจักรวาลเนี่ย รวมถึงร่างกายเรามัน Amazing มากๆเลยนะครับในร่างกายเรามีเซลล์ทั้งหมดอยู่37ล้านล้านเซลล์ ใน37ล้านล้านเซลล์เหล่านั้นเนี่ย แต่ละ1เซลล์เนี่ย มี DNA ยาว2เมตรอยู่ใน1เซลล์นะครับ DNA เราเนี่ยครับยาว2เมตรอยู่ในเซลล์เซลล์เดียว ถ้าพี่น้องกางออกมาต่อกันทั้งหมด37ล้านล้านเซลล์ในร่างกายเรา ความยาวของ DNA ในร่างกายของเราจะเท่ากับ2เท่าของระบบสุริยะจักรวาล หรือสมองของเรามีเซลล์ประสาทประมาณ 86,000 ล้านเซลล์ สามารถประมวลข้อมูลได้เร็วกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์หลายเท่านัก ระบบไหลเวียนเลือดของเราถูกปั๊มด้วยหัวใจที่ทำงานตลอดชีวิต หัวใจปั๊มวันละประมาณ 100,000 ครั้ง ผ่านเส้นเลือดที่อยู่ในร่างกายเราทั้งหมด ตัวเราเล็กๆคนหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเอาเส้นเลือดของเราทั้งเส้นเลือดใหญ่เส้นเลือดฝอยเนี่ยมาต่อเนื่องยาวไปด้วยกันเนี่ย พี่น้องรู้ไหมครับว่าเส้นเลือดในร่างกายเราคนหนึ่งยาวเท่าไหร่ 2.5 เท่าของการเดินทางรอบโลก ความพิเศษเจาะจงเหล่านี้มันสะท้อน ให้เราคิดว่ามีพ่อสักคนหนึ่ง ที่รักลูกและเตรียมทุกอย่างอย่างเฉพาะเจาะจงและเหมาะเจาะสำหรับลูกคนนี้ สร้างสภาพแวดล้อมที่ดีที่สุดเพื่อให้ลูกคนนี้สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ มนุษย์จึงไม่ใช่อุบัติเหตุทางธรรมชาติ เราจึงไม่ใช่แค่เรือที่ลอยไปอย่างไร้ทิศทาง แต่มีพระเจ้าผู้สร้างทุกอย่างอย่างดี จัดเตรียมสิ่งที่ดีที่สุด และเพื่อให้เราได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเวลาเราขับรถหลงทางเนี่ย มี Google คู่เครื่องไหนไหมครับ หลงอีกแล้วมีไหมมันพูดเสียงมาหลงอีกแล้วหลงอยู่นั่นแหละ Google ไม่เคยตะโกนตะคอกใส่เราบอกแล้วไม่ฟังบอกให้เลี้ยวขวาได้เลี้ยวซ้าย Google จะพูดกับเราว่าอะไรครับ กำลัง คำนวณเส้นทางใหม่ มันกำลังบอกว่าต่อให้คุณจะหลงทางต่อให้คุณจะผิดพลาดต่อให้ชีวิตของคุณจะไปถึงจุดที่คุณไม่อยากอยู่ในปัจจุบัน แต่ ทุกจุดที่คุณอยู่ สามารถกลับสู่เส้นทางแห่งใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง ชีวิตที่ตกต่ำ พระเจ้าก็กำลังคำนวณเส้นทางใหม่ให้กับชีวิตของเราเอเมนไหมครับ ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหนคุณสามารถกลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้องได้เสมอ และเพื่อเติมเส้นทางใหม่นี้ พระเจ้าได้มอบลูกชายคนเดียวของพระองค์มาเพื่อช่วยเรา จึงไปสู่วลีที่สองที่บอกว่า ได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ มอบบุตรคนนี้มาเพื่อเรา ทำไมถึงต้องเอาเป็นลูกของพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าบริสุทธิ์ แม้พระองค์รัก แต่พระองค์ยุติธรรมด้วย ในความยุติธรรมพระองค์จึงต้องลงโทษตามความผิดที่มนุษย์ทำ แต่เพราะความรักพระองค์จึงหาทางช่วยมนุษย์ และผู้เดียวที่จะช่วยไถ่บาปให้กับมนุษย์ได้ก็คือผู้ที่ไม่มีบาปเท่านั้น พระองค์จึงส่งลูกชายของพระองค์เองลงมาเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อจะ สิ้นชีวิตที่ไม้กางเขน และฟื้นขึ้นจากความตาย และสำเร็จการไถ่บาปให้กับมนุษย์ทุกๆคนทั้งปวง ความรักแท้ของพระเจ้าไม่ได้ตะโกนจากที่สูง แต่เป็นความรักที่ยอมลงมาเดินอยู่ข้างล่าง มาเพื่อช่วยเราด้วยการเป็นมนุษย์ร่วมกันกับเรา ผมก็เคยสงสัยและหลายคนก็เคยสงสัยว่าทำไมพระเจ้าถึงต้องเกิดเป็นมนุษย์ และมันเกี่ยวข้องยังไงกับการไถ่บาป มีสามีภรรยาคู่หนึ่งสงสัยเช่นเดียวกันครับ เขาอยู่ในประเทศซีกโลกตะวันตก แล้วสามีเนี่ยก็เคยได้ยินเรื่องของพระเยซูมาตั้งแต่เด็กแต่ก็ไม่เชื่อ วันหนึ่งภรรยาเนี่ยชวนสามีบอกว่าให้ไปร่วมงานคริสต์มาสที่โบสถ์ด้วยกัน เป็นรอบนมัสการตอนค่ำวันที่ 25 ธันวาคม สามีบอกว่าฉันไม่ไปหรอก ไม่เห็น make sense เลย พระเจ้าอะไรจะมาเกิดเป็นมนุษย์ มันน่าขำมันไร้สาระ สุดท้ายภรรยาก็ไปโบสถ์คนเดียวสามีอยู่บ้าน ขณะที่สามีอยู่บ้านเนี่ย เขาได้ยินเสียงกระแทกหน้าต่างดังปักปักปักนะ เขาก็เลยลองไปเปิดดู ก็พบว่ามันมีฝูงห่านฝูงหนึ่งบินวนอยู่รอบบ้านของเขาติดพายุหิมะ ฝูงห่านก็ชนกระจกของเขา และมันดูหวาดกลัว สิ้นแรง ชายคนนี้เนี่ยคิดหาวิธีช่วยฝูงห่านป่า เขาก็เลยไปเปิดยุ้งฉางบ้านของเขาออก หวังว่าห่านป่าจะเข้าไป แต่ไม่มีห่านบินเข้าไปในนั้นเลยครับ เขาก็เอาไม้ไล่กวาดต้อนมัน ให้ห่านเหล่านี้เข้าไปในยุ้ง ยิ่งต้อนห่านยิ่งกลัวครับ เขาคิดในใจบอกว่า ถ้าฉันเป็นห่าน คงจะดีห่านพวกนี้มันจะได้ฟังฉันบ้าง คิดได้ดังนั้นเขาก็เลยไปเอาห่านที่เขาเลี้ยง วางไว้อยู่ในยุ้งฉาง ห่านที่เลี้ยงส่งเสียงร้อง จนห่านป่าได้ยิน ห่านป่าก็เลยค่อยๆบินเข้าไปในยุ้งฉางตามห่านเลี้ยงทีละตัวทีละตัวทีละตัวจนหมดทั้งฝูง ห่านป่ารอดชีวิต เพราะมีห่านเลี้ยงหนึ่งตัวที่ส่งเสียงเรียกมัน ทันใดนั้นเสียงที่เขาเคยพูดกับภรรยาบอกว่าพระเจ้าจะมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ยังไง มันน่าขันและมันไร้สาระจริงๆได้กลับขึ้นมาใน ความคิดของเขาอีกครั้ง เขาเริ่มเข้าใจว่าบางครั้ง วิธีการช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งไม่ใช่แค่ตะโกนและมอบจริยธรรม แต่คือการที่คนคนนั้นลงมาเดินข้างล่าง ร่วมกันกับคนที่เขารัก พระเจ้าสละพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มา เพื่อจะช่วยมนุษย์ที่หลงทางให้กลับมาสู่ทางที่ถูกต้อง ความรักของพระเจ้าแบบนี้ไม่ได้รักในวันที่ทุกอย่างของชีวิตเราถูกต้อง แต่รักแม้ในวันที่ทุกอย่างในชีวิตของเราผิดพลาด